กลับมาสู่ช่วง Hot Sound ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่อมร
ครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บริษัทของ Hi-Fi Inter ค่ะ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยนะ ถ้าพูดถึงเนี่ยเขามีอะไรใหม่ๆ ตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็ล้ำมาเลยค่ะ New
อืม
2015รุ่นอะไรเอ่ย
มันรับตรงไหนคือมันรับจากกล่องอันนี้ออกมาหรือยังไง
แล้วจากกล่องนี้ไงนี่ไง
อ๋อ
นี่คือรุ่นอะไรคะยี่ห้ออะไรเอ่ย
ก็ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Bostwick นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเป็น รุ่น BOS V80 WBN ใหม่ล่าสุดคือตัวนี้เอาเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ประจำคือเทคโนโลยีของ Android ซึ่งปกติเราจะเห็นอยู่บนสมาร์ทโฟน หรือบนแท็บเล็ตนะฮะเอามาบรรจุในนี้ซึ่งเป็นแบบ Android 100%
เดี๋ยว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 
อันนี้ก็คือประหนึ่งว่าเรามี Android เป็น front หน้าจออยู่ในรถอย่างนั้นเลยเหรอคะ
คือไม่ใช่การเชื่อมต่อจากโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่มีเรามี front หน้าจอเป็นมอนิเตอร์ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
แต่คือเครื่องนี้เรา built-in กับเครื่องนี้เลย
เครื่องนี้ เล่นได้เลย
ทำงานทุกอย่างทำงานผ่านเจ้าตัวนี้เลย
เป็น Android ใช่
โดยการ
ยังไงคะเชื่อม
เชื่อมต่อยังไงเอ่ย
คือตัวเครื่องเนี่ยถ้าสมมุติอย่างหลายๆคนที่เคยเล่นแท็บเล็ตที่เป็น Android บางคนอาจจะเคยเอาแท็บเล็ตไปใส่ไว้ในรถเพื่อไปดูหนังหรืออะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่าฮะ
แต่แท็บเล็ต
อืม
100% ทุกตัวไม่มีช่องใส่แผ่น CD แผ่น DVD
อ่
อ่
ห
า
า
รือแม้แต่เอาสัญญาณภาพจาก TV tuner ทุกวันนี้ TV ดิจิตอลกำลังดัง
ค่ะ
เอาสัญญาณภาพจาก TV ดิจิตอลเนี่ยมาเข้าแท็บเล็ตมันทำไม่ได้
อื
อ๋
ม
เพราะแท็บเล็ตนี้จะไม่มีสัญญาณ
อ
input
เขาไม่ได้รองรับพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ แต่ตัวนี้มีครบหมดเลย
ก็ประหนึ่งว่านี่ไง ตอบโจทย์อิสระทุกการเชื่อมต่อเหมือนย่อสมาร์ทโฟนมาไว้ในรถคุณ
สรุปก็คือโทรออกไม่ได้อย่างเดียว
ถูก เพราะว่าในนี้ไม่มีซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือไม่มี
แล้วคือแล้วเขาเอาสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรจากไหนอะคะ
เวลาจะเล่นอินเทอร์เน็ตเราก็ต้องใช้วิธีปล่อยWi-Fi Hotspot จากมือถือ
อ๋อซึ่งตัวนี้เขาสามารถรับสัญญาณอยู่แล้ว
ตัวนี้มีรับ Wi-Fi ได้ พอรับ Wi-Fi ปุ๊บ ก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้เลย
อ๋อแล้วถ้าไม่ใช่มือถือเราขับไปข้างนอกทั่วไปเขามีปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตฟรีก็เล่นได้เลย
ก็เล่นได้ถ้าเรามี
อยู่ใกล้บริเวณใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะงั้นเรามาดูอันนี้คือความพิเศษของเขาด้วยเขาเป็น Android ในเครื่องนี้เลย
สเปคของเขาค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ตัวนี้เนี่ยความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเทียบเท่ากับเครื่องเล่น DVD ระดับทั่วไปในรถยนต์ทุกวันนี้2ดินแบบนี้
อื
คือความละเอียดหน้าจอก็คือ800
ม
คูณ 480
อือหือ
อืม
ก็คือทั่วไปชัดยังไงมันก็ชัดเหมือนเดิมนั่นแหละ
เป็น
ซึ่ง
ใช่
อ๋อ
อันนี้หนูก็ว่ามันชัดแล้วนะ
ใช
ใช่
ชั
่
เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วความละเอียดระดับนี้ในรถยนต์เนี่ยถือว่าเพียงพอ
ดเจน
อ๋อ
สำหรับการใช้งาน เพราะว่าถ้าจอละเอียดกว่านี้หนึ่งคือไอคอนก็จะเล็กลง
อื
อื
เวลาใช้งานบน
ม
ม
รถเนี่ยเราไม่ได้ถือใกล้ๆเหมือนโทรศัพท์
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันไม่สะดวกถ้ามันเล็กกว่านี้มันจะไม่สะดวก
อ๋อคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่แบบแป้งเห็นคุกกี้ไลฟ์แบบว่า
อืม touch screen แบบว่า
touch screen ลื่นมาก
เนียนเนียนนะ
แล้วก็ไม่
ไม่สะดุด
ไม่สะดุดแล้วดูไม่หน่วง
ใช่
อืม
เร็วมาก
นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือที่จะให้ดูคือในหน้าจอตัวนี้เขามีแอปพลิเคชันที่ Facebook มีเข้า Chrome YouTube อะไรอย่างเงี้ย
โค ม YouTube อะไรอย่างงี้
built-in อยู่ในตัวเลย
ครับ
แล้วแอปพวกนี้นี่หนูสามารถโหลดจากไหนได้อะ
ครับคือในตัวเครื่องเนี่ยก็จะมี Play Store ให้เลยสำหรับคนที่เคยเล่น
โอ้โห
โทรศัพท์มือถือที่เป็น Android
ใครใช้ซัมซุงอะไรพวกเนี้ยแหละนะก็เหมือน
ใช่จะคุ้นเคยอยู่
ตระกูล
กันเลย
แล้ว
เอ
Android
อ
ก็ประหนึ่งว่าตัวเนี้ยก็เป็นเหมือนมือถือหนึ่งเครื่องของเรา
ใช่ ใช่ทำได้เทียบเท่ากันเลย
โอ้มี Play Store ด้วยอะ
ใช่
แล้วเราโหลดแอปอื่นๆได้ไหมคะ มีแอปไหนที่เขาแบบว่าไม่รองรับไหมหรือว่าก็รองรับมันทุกแอปนั่นแหละ
โดยส่วนใหญ่ก็ต้องถือว่ารองรับหมดเพียงแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นออกแบบมาสำหรับพวกเล่นเกม
อ๋อเออหน้ารถเนาะ
คงไม่มีใครมานั่งจิ้มเล่นเกมบน โทรศัพท์ในรถนะฮะเพราะกราฟิกระบบกราฟิกในเครื่องเนี่ยมันจะรองรับระบบพวกดูหนังเป็นส่วนใหญ่
อืม
อืมแต่สีสันทุกอย่างความคมชัด
มากกว่า นะครับ
ใช่คมชัดก็
ความลื่นของใช้ได้เลยนะ
ทาง Hi-Fi International เนี่ยก็จะเป็นคนติดตั้งแอปเข้าไปให้สำหรับลูกค้าที่บางคนอาจจะเล่นไม่เป็นหรือเริ่มต้นไม่ถูก
อืม
เราก็จะติดตั้ง preload แอปพลิเคชันไปให้ระดับหนึ่ง
เหมือนเป็นแอปพลิเคชัน standard อย่างนี้ใช่ไหมคะ
มี ใช่มี อย่างตัวเนี้ยก็จะเป็นโปรแกรม CPU-Z เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับเช็คสเปคก็จะรู้เลยเหมือนคนที่เขาเล่นคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะรู้ว่าสามารถตรวจสอบสเปคได้ว่าอันเนี้ยคือ
สเปคเครื่องนี้เหรอคะ
ใช่
โอ้โห
ว่าเป็น CPU Dual Core นะครับ
ข้อสอง
2 Core เป็น Cortex A9 อะไรแบบนี้
เป็น dual core ด้วยโอ
ใช่ ใช่
้
เป็น Dual Core มีแรมอยู่
เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
2 จิกมี ROM 1จิกนะฮะแล้วก็มีอันนี้ผมก็ลงเป็นโปรแกรมตรวจสอบระบบ
อ๋อเช็คได้เลย
Multi Touch มันรับได้สูงสุด 5 จุดพร้อมกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแรกในเมืองไทย
5 จุดพร้อมกันยังไงฮะ
multi-touch
ใช่ครับ
คืออะไรคะลองอธิบายให้หนูฟังก่อน
อุ้ยดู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 
อันนี้คือระบบตรวจสอบหน้าจอว่าหน้าจอมันรับการแตะ
หนึ่ง สองสามสี่ว้าย
พร้อมกันได้สูงสุดถึง 5 จุด
โทรศัพท์ทำงาน <laughs> เขาบอกว่าดิฉันเป็นไวรัสอะ
มันเป็นโฆษณาของแอป
อ๋อ เจ๋งนะคุณผู้ชมดูมือปะแป้งนี่เอามือหนูอาจจะใหญ่ดูนะ5จอพร้อมกันด้วยอ่ะ ติดเล็บบ้างอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
เออ ต้องไม่มีเล็บนะ
ก็ถ้าเกิด
ใช้ได้
เนี่ย 5 จุดได้สูงสุด
เลยอ่ะ
5 จุด
อ
โอื
ม้
ใครจะทำทีละ5 จุด
คิดว่าน่าจะเป็นตัวแรก ในเมืองไทยคงยังไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้มาก่อน
โอ้ อันนี้เราจะแทบจะไม่ต้องพูดถึงว่าวิทยุเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเลยนะ เพราะว่าเขาก็ทำได้หมดนะคุณผู้ชมบลูทูธ
ก็ง่ายๆไง
USB
วีดี
DVD ทุกอย่าง แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงที่เขาเป็น Android ที่แบบ
Android แท้ๆเลย
สมบูรณ์แท้ๆเลยอะแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย
ใช่
แล้วที่บอกว่า TV ดิจิตอลเขาก็มีฟังก์ชันเชื่อมต่อได้เลยเหรอคะ
ก็ปกติ TV ดิจิตอลเนี่ยก็จะมีสัญญาณภาพและเสียงออกมาจากกล่องของ TV ดิจิตอลกล่องเครื่องรับนะฮะก็เอามาเข้าได้เพราะเครื่องนี้มีช่อง
อ่าฮะ ค่ะ
AV in
จ้ะ
2 ชุดคือข้างหลัง 1 ชุดข้างหน้า 1 ชุดก็แล้วแต่จะใช้งาน
อ๋
แล้วแต่การ
โอ้โ
อก็
ต่อ
ห
ง่ายๆเสียบ built-in ได้เลยอย่างนี้
ใช่แล้วก็มี USB ให้เล่นถึง3ช่อง
โอ้ USB 3ช่องนะจ๊ะ ไม่ใช่ช่องเดียวด้านหน้าอะไรอย่างนี้นะ 3ช่องนะจ๊ะอย่างนี้
ใช่ ใช่ ครับมีบลูทูธในตัวนะฮะบลูทูธเนี่ยคุยโทรศัพท์กับฟังเพลงสามารถต่อกับโทรศัพท์คนละเครื่องได้นะบลูทูธโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
เย้บลูทูธได้ด้วยเหรอคะ
ใช่เครื่องเล่นเนี่ยหลายๆเครื่องจะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้แค่เครื่องเดียว
อ่า
อืม
จะฟังเพลงก็ต้องโทรศัพท์เครื่องนี้
จ้ะ
จะคุยโทรศัพท์ก็ต้องโทรศัพท์เครื่องนี้
จ้ะ
แต่เครื่องรุ่นนี้เนี่ยสามารถต่อได้2เครื่องหมายความว่าสมมุติว่าผมมีโทรศัพท์อยู่2เครื่องเครื่องนี้ใส่เพลงไว้เยอะเครื่องนี้ใช้คุยโทรศัพท์เป็นหลักก็เชื่อมได้ทั้ง2เครื่องเลย
จ้ะ อ่า โอ
พี่แป้งอะมีเพลงเย้อะ พี่แป้งเชื่อมเปิดเพลงที่หนูเลยสิอย่างนี้
เยี่ยมเลย ฉันเหรอมีเพลงเยอะ
เพลงแบบลาวทวงเดือนอะไรอย่างเงี้ยพี่แป้งจะเป็นเพลงประมาณเนี้ยคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะนี่คือความพิเศษและอีกหนึ่งพัฒนาการของวงการเครื่องเสียงรถยนต์บ้านเรา
พลาดหมด
ที่พยายามพัฒนาเทคโนโลยีให้มากที่สุด ดีที่สุดและตอบสนองความต้องการให้คุณผู้ชมใช้ชีวิตอย่างสะดวกที่สุด ตอนนี้เปิดมาเท่าไหร่คะ
20,000
ตอนนี้เปิดตัวที่ราคาพิเศษไม่ถึง 20,000 มีทอนนะฮะ
อ๋อ
19,900 บาท
โอ้โห
โอ้โหจริง
19,900 กับเทคโนโลยีแบบนี้
จริง
ขายเลยแล้วกันค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ก็ติดต่อได้ที่บริษัท Hi-Fi International หรือตัวแทนจำหน่าย ทั่วประเทศครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือ Hot Sound ของเราในวันนี้บอกแล้วว่ามาที่นี่ทีไรมีเรื่องใหม่ๆให้พวกเราได้โอ้โหกันทุกทีเลยเนื้อรายการรออยู่ไหมสาวรับเชิญเรารออยู่
วันนี้ก็ ไหว้ลากันค่ะพี่ฮอนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ตอนนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาชมรายการใหม่นะคะ
จ๋าไปเลยแปะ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 